สวัสดีครับเล็กแรพเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ เช่นเคยอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์วันนี้พามาดูรถ สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสองพัน บาท คันนี้เลย คันนี้นะครับแต่งชุด Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูทีละส่วน Wide Body ก็คือจะตีโป่งจากด้านข้างออกมา เจ็ด นิ้ว เดี๋ยวมาดูด้านโป่งก่อนนะครับ ก็คือจะตีโป่งทั้งคันเลยชุดหน้าแล้วก็ฝั่งด้านหลังด้วย เสาเดิมจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือเราจะตีโป่งออกมาทั้งชุดประมาณนี้เลย แล้วก็มีซุ้มล้ออีกรวมเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละส่วนจากด้านหน้า FORD ก็คือมาจากชุดตัว Wide Body เลย เป็น Ford สีดำเงาแบบนี้เลย จะทรงคล้ายๆ Raptor นะครับ เป็น Ford ใหญ่สามารถเลือกทำสีได้ ตัวไฟสิวจะเป็นไฟสิว แอล อี ดี สีขาวแบบนี้เลย ก็คือจะมีสีเหลืองกับสีส้มแล้วแต่เลือกนะครับ แล้วก็อะคริลิกตรงนี้ ก็คือเราจะติดตั้งเพิ่มไปเป็นสีดำออกสีโครเมียมนิดนึงตัดกับสีดำตัวรถ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าของ Mustang จะเป็น สาม step มี daylight วิ่งแบบนี้เลย จะวิ่งพร้อมกับตัวใบพัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็น red eye มีวงแหวนเรียบร้อย Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จุดเด่นจะอยู่ตรงไฟตัว C แบบนี้ จะเป็น แอล อี ดี สีขาวก็คือมาทั้งชุด เป็นโซนหน้าแบบนี้ยกชุดมาเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกจะคล้ายๆทรงเมกา ตัวนี้ยกมาเลยเป็นไฟแบบ ห้า ดวง มีไฟตัดหมอกไฟหรี่จะทำงานตรงนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนแคร้งด้านล่าง อันนี้เราสามารถเลือกทำสีได้ เดิมๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีออกเงินนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำทั้งคันก็คือดุแน่นอน เป็นดำยักษ์ดำทั้งคันเลย แล้วก็สกู๊ปด้านบนเป็นทรงฟิตแบบเต็มหน้าบานครับ เป็นแร่สีดำแล้วก็รองพื้นด้วยตีสีดำด้านแบบนี้จะออกเป็นทรงคล้ายๆครีบฉลาม แล้วก็ขีบด้วยดำด้านแบบนี้ยาวไปจะถึงกระจกด้านหน้าเลย เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ ชุดซุ้มล้อก็มากับชุดตัว wide body แบบนี้เลย ก็คือจะขลิบเป็นดำด้านแบบนี้ จะติดตั้งมาพร้อมกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นทรงนี้ แล้วส่วนตัวยางตัวแม็กจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis จะเป็นลายกล้านะครับ แล้วก็ขลิบด้วยตัวสีเงินออกด้านหน้านิดนึง ตัวยางเป็นยางโตโยนะครับ สาม สาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้ยกทั้งหมด สอง นิ้ว ก็คือใช้โช้คเดิมปีกนกเดิมโช้คเนี่ยเป็นของเดิมจากโรงงานใช้ได้เลย แล้วก็ปีกนกก็เป็นของเดิมจากโรงงานเราเสริมเฉพาะก้อนหนุนกับตัวลูกหมากกันโคลงก็หล่อแล้ว พอดีกับตัว wide body เลย ด้านข้างนะครับเป็นสติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับ อันนี้สกรีนเป็นสีออกเทาๆนิดนึงไม่เชิงขาวนะ ก็แล้วแต่สไตล์นี้จะดีไซน์เป็นตัวหนังสือขาดขาดนิดหน่อย ส่วนบันไดข้างเป็นของ Hamer ตัวนี้เป็น The Shadow นะครับ ตัว Side Step ก็คือจะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลย เวลากลางคืนเนี่ยสมมุติเราไปที่มืดๆ เราจะเห็นชัดมากเลยเวลาเราเปิดประตูเงี้ยสมมุติมีหลุมมีบ่อหรือว่ามีอะไรเงี้ยเราจะเช็คก่อนได้จากไฟตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ชุดครอบเป็นดำด้านครอบทั้งคันเลย แล้วก็กันสาดราวหลังคาฟิล์ม ติดตั้งเรียบร้อยแบบนี้เลยก็คือพื้นฐานเนี่ยติดทุกอย่าง แล้วก็ตัว roll bar เป็นของ Hamer เช่นกัน ตัวนี้จะเป็นทรงแขนยาวนะครับ เป็นเหมือนรังผึ้งแบบนี้สองฝั่งมีโลโก้ Hamer ชัดเจน แขนยาวมาจนถึงด้านหลัง แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็โลโก้ Hamer สองฝั่งแบบนั้นเลยสวยงาม ส่วนไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายตัวรมดำเป็นแบบไฟตัว C จะเป็น oversize มาชุดกับตัว Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สามารถเลือกได้ว่าอยากได้ทรงประมาณไหน เพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็ตีโป่งเหมือนกันทั้งคัน อ่าจะเป็น body size แบบใหญ่มานี้นะครับ พอดีกับตัวด้านหน้าเลย แล้วก็เราต้องใส่ล้อแม็กให้ใหญ่ เพื่อที่จะได้พอดีกับตัว wide body แบบนี้เลย แล้วก็ กาบรองฝาท้ายนะครับ FORD เป็น Ford สีดำเงา แล้วก็รองพื้นด้วยสีดำด้านแบบนี้เรียกว่าทรงปิดทับโลโก้เดิมไป ก็คือโลโก้เดิมเนี่ยเราจะไม่ได้เอาออก จะอยู่ใต้นี้ เพียงแต่ว่าเราเอาตัวเนี้ยปิดทับไปเลยจะสวยอีกแบบหนึ่ง ส่วนกันชนท้ายเป็นของ Hamer ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง นะครับ ไฟบาร์จะยาวแบบนี้สังเกตง่ายๆ มีรูใส่เซ็นเซอร์นะครับแบบนี้ เซ็นเซอร์ XLT มีอยู่แล้วก็คือใช้กับตัวกันชนท้ายแบบนี้ได้เลย หัวโอเมก้าเรียบร้อยเป็นสีแดงนะครับ มีใส่บอลลากได้เผื่อติดตั้งในอนาคตตัวส่องไฟป้ายทะเบียน มีเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูตัวด้านในตัว XLT ราคา เก้าแสนสองพัน บาทกัน เก้าแสนสองพัน บาท ราคาเฉพาะตัวรถของตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำเบาะหนังสีดำร้อยด้วยเชือกสีเทาบางๆแบบนี้เลย ส่วนไฟหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าปรับออโต้ได้ มีไฟ daylight ทำงานกับตัวไฟมัดแตงไฟตัดหมอกใช้ได้ แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงตัวหน้าปัดกลาง กระจกเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ พวงมาลัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไฟฟ้านะครับ มี cruise control แล้วฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับสายทั้งหมดจะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้หมดเลย แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแบบนี้สามารถปรับเป็นเกียร์ S ได้ ใช้ได้ หนึ่งถึงหก เกียร์นะครับ เวลาขึ้นเขาหรือว่าต้องการกำลังสูง ถ้าใครที่ชอบตัวนี้นะครับ แคปมาได้เลยเป็นตัว Wide Body เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะมีทรงคล้ายๆกันเป็นทรง Raptor แล้วก็ Wide Body จะมี สาม แบบ ทรง Body Kit ก็คือจะเป็นพี่ใหญ่เลยเป็นทรงเมกาแบบนำเข้าเลยสำหรับคันนี้นะครับ ใครยังดูไม่ทันไปดูอีกทีเลย โปรดาวเฉพาะตัวรถแบบนี้นะครับ จะเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมชุดแต่ง Wide Body จะแต่งแยก แต่ละแบบจะมีค่าใช้จ่ายไม่เท่ากันลองแคปมาได้ก็ลองแคปมาดูก่อนได้ว่าอยากได้แบบไหน จะเป็นชุดเหล็กหรือว่าชุด Wide Body ลองทักมาก่อนได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะครับ โทรมาได้เลย ใครใจร้อน โทรมาได้เลย ฝากติดตามเพจเล็กแรปเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้า ผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็ชุดแต่งแบบไหนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าไฟหน้ามาแต่งจะคู่กับไฟฟอรัส